จังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างครับ ก็เกิดฝนตกหนักในพื้นที่นะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำเอ่อล้นตลิ่งครับ เมื่อเวลาประมาณ 1:30 น.ถึง 3 นาฬิกานะครับนายพงษ์รัตน์เมืองปากปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงก็ลงพื้นที่ภายหลังที่ได้รับแจ้งจากผู้นำหมู่บ้านนะครับเมื่อเวลาประมาณ 24 นาฬิกาของวันที่ 30 สิงหาคม 2568 ครับได้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของหนองฟ้าเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้ น้ำในแม่น้ำลำน้ำห้วยต่างๆเนี่ยในพื้นที่ก็มีระดับที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และก็ทรัพย์สินในพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนนะครับ เบื้องต้นครับอำเภอหล่มเก่าก็รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ดังนี้นะครับข้อมูลเมื่อเวลาตี 3นะฮะพื้นที่ประสบอุทกภัยเนี่ยจำนวน 1 ตำบล 5 หมู่บ้านครับก็คือตำบลตาดกลอยในหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 8 ครับ ซึ่งยอดความเสียหายก็อยู่ในระหว่างการสำรวจ สถานการณ์ฝนในพื้นที่ครับเวลา 3 นาฬิกาก็มีฝนตกทั่วทั้งพื้นที่อำเภอหล่มเก่าอย่างต่อเนื่องในระดับรุนแรงนะครับระดับน้ำของแม่น้ำป่าสักณเวลาเมื่อตี 3เนี่ยก็ที่สะพาน S33 บ้านท่าไฮยอง หมู่ที่ 16 ตำบลศิลาครับวัดได้อยู่ที่ 7.56 เมตรนะครับซึ่งอีก 1.28 เมตรเนี่ยก็จะล้นตลิ่งและตลิ่งสูงเนี่ยประมาณ 8 เมตร 84 เซนแล้วก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนระดับน้ำในลำน้ำพุงเนี่ยเมื่อเวลา 3 นาฬิกาครับที่ฝายวังสิมหมู่ที่ 5 ตำบลหล่มเก่าก็มีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่ล้นตลิ่งนะครับตลิ่งเนี่ยสูงประมาณสัก 6 เมตร ระดับน้ำในลำน้ำอื่นๆในพื้นที่อย่างเช่นลำน้ำเลาลำน้ำย่าครับก็มีระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องจนได้เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนครับ